สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 8 นะคะ มีนาคม 2565 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะ เป็นประจำทุกวันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกนะคะ พี่น้องค่ะนะนำเรื่องราวดีๆไปปรับใช้ค่ะเอาเป็นแบบนั้นกันเนาะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งป้าหมอก็ต้องขออภัยเพราะว่าเราทำนายดวงโดยรวมนะคะถ้าเกิดว่าชัดเจนนะคะก็ดูดวงส่วนตัวนะคะป้าหมอยังคงดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะพี่น้องคะนะใครที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักไลน์ไปนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะพี่น้องนะว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นพี่น้องจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะเอาเป็นแบบนี้กันมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมบอกว่านะคะ เดอะซันพบทางออกทางสว่างละค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้หนักหนาสากันนะคะปรากฏว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพบทางออกทางสว่างนะคะและก็มีโชคมีลาภเข้ามานะคะเจอทางออกทุกเรื่องคิดการอะไรจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแล้วค่ะพี่น้องคะนะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานสำเร็จชีวิตจะเกิด ความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเป็นลำดับและอาจจะคงจะนะคะตั้งดีในทุกเรื่องนั่นเองค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าเป็นไพ่ดีหมดเลยนะคะสำหรับ3ใบนี้และก็ไพ่ทักว่าไงคะพี่น้องคะเนาะไพ่ทักนะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะ และก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออาจจะก่อนหน้านี้นะคะเคยทำอะไรอยู่และก็หยุดไปสักพักหนึ่งเนื่องจากว่าวิกฤตเศรษฐกิจ เนื่องจากว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมา พี่น้องวันอาทิตย์ก็จะได้กลับไปนะคะทำเรื่องเดิมๆอีกครั้งหนึ่งแต่เป็นไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับ ไพ่ทั้ง4ใบนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะพี่น้องค่ะเนาะมี19นะคะและก็24 19 24ขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะคิงเหรียญขึ้นนะคะพี่น้องวันจันทร์ก็มั่นคงนะคะในเรื่องของกิจการการงานเหนื่อยหนักมามากนะคะถึงเวลาที่จะได้รับผลแล้วนะคะในสิ่งที่เรามุ่งมั่นตั้งใจและก็พยายามนะคะพี่น้องคะในลักษณะของไพ่คิงเหรียญขึ้นไพ่6เหรียญขึ้นพี่น้องวันจันทร์นะคะยังคงมีเครดิตยังคงมีเครดิตในเรื่องของการเงินยังคงมีนะคะ ผู้ที่สนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินยังคงมีนายทุนอยู่นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะ ดีหมดเลยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะและก็นะคะในส่วนของ นะคะไพ่ทักนะก็พี่น้องวันจันทร์ยังคงมีไอเดียมีพรสวรรค์นะคะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียบรรเจิดมีเซนส์พิเศษแรงๆนะคะและก็คิดการอะไรอย่างชาญฉลาดเอาว่าอย่างนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ถือว่าผ่านนะคะพี่น้องค่ะนะไพ่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข5 8นะคะแล้วก็6 2 5 8 6 2ค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารติดดาบนะคะก่อนหน้านี้ติดดาบหรือไม่ก็อาจจะไม่สบายนะคะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะในเรื่องของเอ็นข้อกระดูกสายตาดวงตาแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะ ดีในลักษณะในส่วนของบริวารดีในส่วนของเรื่องของการเงินนะคะและก็ถ้าใครหาทางออกในเรื่องของการเงินไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ก็จะเจอทางออกแล้วล่ะค่ะและก็พี่น้องวันอังคารยังคงทำงานลุยๆหนักๆนะคะดันไปข้างหน้าขยันและก็ขยันขันแข็งและก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะที่จะหาเม็ดเงินเข้ามานะคะด้วยกิจการและการงานของเราและก็ ทำมันทุกเรื่องทุกโครงการนะคะด้วยความที่มีพลังนะเพิ่มมากขึ้นคือพี่น้องวันอังคารฉะนั้นแล้วพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าโอเคค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมี210นะคะแล้วก็4ค่ะ2104ค่ะพี่น้องวันอังคาร มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนะ กินดีอยู่ดีนะคะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินนะคะหาเงินได้เข้ามานะคะโชคดีในเรื่องของการเงินทรัพย์สินนะคะในส่วนของมรดกในส่วนของกิจการเกี่ยวกับเรื่องของนะคะอสังหาริมทรัพย์นะคะจะได้คำตอบนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันถือว่าเด่นมากนะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีนะคะนี่นะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้ถือว่าโดดเด่นมากเลยไม่พูดมากเจ็บคอนะคะเพราะดีแล้วนะมาดูเลขนำโชคค่ะมี15นะคะและก็40 1540ค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนก็ดีนะคะราชินีไม้เท้าราชาไม้เท้ามุ่งมั่นตั้งใจทำงานทำกิจทำการนะคะแล้วก็มีไอเดียมีการขยับขยายมีการศึกษาหาความรู้ในส่วนของกิจการการงานมีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะใครที่สอบเอาไว้ในส่วนของราชการหน่วยงานของราชการมีโอกาสสอบติดสูงเลยค่ะพี่น้องคะบางท่านหาความรู้ใส่ตนเองบางท่านก็ นะคะเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของศาสนาทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นป้าหมอถือว่าดวงยอดเยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมี4 5นะคะและก็59 4 5 59ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างสำหรับ วันพฤหัสบดี The Lover นะคะรู้สึกว่าจะตกในห่วงของความรักอยู่นะคะ <laughs> แล้วก็มีการจินตนาการนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์อารมณ์ดีขึ้นนะคะ ในลักษณะแบบนี้นั้นเนี่ยก็มีในลักษณะของว่าการ ที่จะโครงการอะไรในหัวนะคะที่จะทำ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะไพ่ในลักษณะแบบนี้รู้สึกว่าจะจินตนาการนะคะเรื่องแรกจินตนาการในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่มีความรู้สึกว่าหน่อยๆกับคนรักอยู่แล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะไม่สมหวังในเรื่องความรักแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะคิดว่านะที่ไม่สมหวังนั้นเนื่องจากว่าเราได้ทำนะกรรมไม่ดีเอาไว้ <laughs> ว่าอย่างนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยในชาตินี้ไม่ค่อยที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก ว่าแบบนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าขึ้นไพ่ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่มันไม่ได้ร้ายเสมอไปนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับเรื่องความรักถ้าขึ้น4ถ้วยนั้นพี่น้องอาจจะเลือกมากก็ได้นะมีคนยื่นถ้วยให้ยื่นความรักให้ยื่นสิ่งดีๆให้พี่น้องก็กอดอกนะคะไม่อยากที่จะรับหรือกลัวหรือประมาณนี้กลัวผิดหวังนี่อย่างนี้เล่นตัวนะถ้าเป็นแบบนี้นะพี่น้องท่านไหนที่ยังโสดอยู่ขึ้นคานได้นะคะพี่น้องค่ะนะว่าอย่างนั้นนะ <laughs> สนุกสนุกกันบ้างนะคะ นะ <laughs> อย่าไปถือสานะคะในลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องคะเปิดใจเปิดใจนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะส่วนถ้าไม่ใช่กรณีแบบนี้พี่น้องวันพฤหัสบดีอาจจะกำลังคิดโครงการอะไรนะคะที่จะทำนะคะที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะคิดหลายโครงการมากอย่างเงี้ยเอามาทำสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะพี่น้องขานะก็บอกว่าถึงเวลาที่พี่น้องวันพฤหัสบดีถ้าได้ลงมือทำก็จะสมหวังแล้วนะคะจะสมหวังแล้วหรือประสบความสำเร็จแล้วว่าอย่างนี้นะคะสบายๆสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมี6 7นะคะและก็20 6 7 20ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ก็โอเคค่ะ ประคับประคองแล้วก็อาจจะมีการเดินทางนะคะ หรือเดินทางออกนอกพื้นที่ไปเป็นห่วงคนรัก คนที่อยู่ข้างหลังไม่อยากที่จะจากไป หรือว่าเป็นห่วงคนรักที่อยู่ไกลๆค่ะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องขานะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าเขาไปทำงานก็โอเคนะคะ ดีแล้ว หรือเราจะออกนอกพื้นที่นะคะไปทำกิจทำการ หรือเปลี่ยนงาน หรือออกจาก ที่เดิม แล้วก็ไปทำงานต่างจังหวัดไกลๆ ไปได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังถ้าเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อารมณ์เป็นเด็กๆไม่มีความรู้สึกว่า ไม่ มีความรู้สึกว่าอาจจะมีความขัดแย้งกันกับบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรา ฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ถ้าเราทะเลาะกับผู้ใหญ่เราเป็นเด็ก เราก็ไม่ชนะนะคะพี่น้องนะ ฉะนั้นให้พี่น้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้ ใจเย็นๆร่มๆนะคะ ใจเย็นๆร่มๆนะ ทุกอย่างก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเรามีสตินะคะ ให้เรานะคะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวไว้ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข 4 8 นะคะ แล้วก็ 51 4 8 51 ค่ะ พี่น้องวันศุกร์ค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้พี่น้องนะคะ ก็จะมีในลักษณะว่าพี่น้องวันเสาร์อาจจะมีความวิตกกังวลครุ่นคิดในส่วนของพันธะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เรื่องของปัญหาของการเงินหนี้สินก็ได้ ฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลค่ะ แก้ไขไปตามสถานการณ์นะคะ แล้วก็ แก้ไขอย่างมีสตินะ ปัญญาก็จะเกิดนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยง หรือกิจการงานที่มีความเสี่ยง ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากว่าขึ้นไพ่เดวิลและก็เดอะมูนนะคะทำให้เราเสียหายได้ถ้าเราเกิดความโลภนะคะ พี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้อารมณ์ด้วยนะ ตัดสินใจอะไรทำอะไรต้องมีเหตุผลและข้อมูลนะคะ พี่น้องคะนะ อย่าใช้อารมณ์ ใช้พลังที่เรามีอยู่นั้นไม่ได้นะคะ รวมถึงในส่วนของบริวารคนรักนะคะ แล้วก็ ลูกน้องในกรณีที่เป็นหัวหน้าเขานะคะ ไม่งั้นและเราจะเสียของว่างั้นนะคะ พี่น้องคะนะ พี่น้องวันเสาร์นะ โชว์ในเรื่องของการคิดมากกังวลมากกว่าค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ เอาละมาดูเลขนำโชคค่ะ มี 018 นะคะ แล้วก็ 5 0185 ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง 8 วันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องค่ะนะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ